เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลา
สวัสดีครับ ผมพี่บีมนะครับ จากเด็กกระบี่นะครับ มาเป็นเด็กนครห้าปีแล้วนะครับ ผมเรียนเทคโนโลยีทักษิณมาห้าปี อยู่หอนี้มาห้าปี ความทรงจำเยอะเลยครับ มีพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆที่ดีทุกคนนะครับ ผมจบจากที่นี่ไปคงคิดถึงแย่เลยครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว
ครับผมพี่ตุ้มนะครับ อ่าอยู่หอมาปีแล้วครับได้ไปไหนด้วยกันทำอะไรด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับมีความสุขมากเลยครับ พูดแล้วก็ ใจหายเหมือนกันครับที่ต้องจบเพียงเท่านี้ก็ มีความสุขมากเลยครับ
สวัสดีครับผมพี่แนทนะครับ ก็อยู่หอห้าปีครับ ก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเยอะเลยครับ ได้ไปเที่ยวได้ไปไหนด้วยกันครับ
ห้าปีกับที่นี่ อยู่หอพักชายสองมาตั้งแต่ ปวช หนึ่ง เรียนเสร็จกลับมา อาบน้ำ กินข้าว นั่งมุมเดิมๆ เล่นเกมกับเพื่อนๆ ถ้าจบออกไป ผมคงคิดถึงบรรยากาศเดิมๆแบบนี้แย่เลยครับ
ขอบคุณห้าปีที่นี่ ที่ได้รู้จักหอพักแห่งนี้และมีมิตรภาพเพื่อนๆมากมายครับ
ขอบคุณหอพักครับ
ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่นี่หอพักชายสองครับ
รักหอชายสองนะครับ
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
สวัสดีครับ พี่เบิ้ลนะครับ หอพักเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ ของแถมที่ได้ก็คือเพื่อนๆนี่แหละครับ ได้ทั้งมิตรภาพที่ดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ นั่งโม้กันมาห้าปีหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
สวัสดีครับผมพี่นัทครับ อยู่นี่มาห้าปี กับพี่ๆน้องๆมีมิตรภาพที่ดี นึกอีกทีมันก็ ใจหายนะ จากเด็ก พลัดถิ่นเด็กสงขลามาเรียนอยู่ที่นี่ก็ มันมีความผูกพันความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆนี่ก็จะจบปวสสองแล้วนึกอีกทีก็ ใจหายเหมือนกัน ผูกพันกับที่นี่มาก
ไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ
อาจารย์และน้องๆอย่าลืมพวกผมนะครับ
เดิม ที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย
ขอให้ก้าวที่เดินออกจากบ้านหลังนี้ เป็นก้าวเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ สู่ก้าวที่สำเร็จ
คิดถึงก็กลับมาหาครูบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ รักและคิดถึงทุกคนครับ
คือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว